โอเคนะครับผมวันนี้มาพบผมฉลาม X2 อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะไป เล่นโหมด 4-4 นะครับผมก่อนที่จะไปดูก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม กลัวทำคลิปแนวกิจกรรมแล้วคนดูเบื่อนะครับผมผมก็จะไปเล่นโหมด 4-4 ธรรมดาไปก่อนนะครับผมนะ จุดที่เอามาครับนี่ครับ มา แต่เธอบอกชอบผู้ชายสไตล์แบนๆ <coughs> เราก็จะเล่นแบบ นักแข่งนะครับผม นะ ลองดูเนาะ นี่เพื่อนผมก็ดาวไปแล้วครับหนึ่งคน โอ้โห นักแข่งกูโดนยิงหัวแตกซะแล้ว โดนยิงหัวแตกฉีทุกคน อันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผม มาเกมนี้เราจะ เอาปืนอีสือแล้วกันนะ ผมจะรอซื้อซองยาวเลยนะครับผมนะ อาจจะไม่เล่นอัดหัวนะครับผมนะ เกมนี้เสมอ 1-1 นะครับผมนะ ผมก็จะเป็นซองยาวไปเลยนะครับผม เอาเห็ดไปด้วย ไอวอลไม่มีอีก มาเราก็จะ รออยู่ตู้คอนเทนเนอร์ก่อนนะทุกคน ไม่ทัน เอ้ามีไอวอลเขาทำไมไม่มาตั้งชุบผมวะ ตอนนี้ชุบเพื่อนให้มาแล้วครับผม ซ้ายมา ยังไงครับจังหวะนี้โอ้โห โดนนำ 2-1 ครับผม เกมนี้มาเอาเป็นซองยาวแล้วกันนะ เพราะได้ซื้อไอวอลอยู่นะครับผม ซองยาวเชิงนักแข่งนะครับผมนะ ผมจะเล่นให้เป็นตัวเองมากที่สุดนะครับผม อ้าวกดลิงก์ไม่ทัน โอ้เมื่อกี้นักแข่งกดลิงก์ไม่ทันตายแล้ว เรียบร้อยครับ แต่คู่ นี่ครับ 3-1 ไม่รู้ว่าผมจะพลิกได้หรือเปล่านะครับผม เอาซองยาวไปนะ ตัวนี้ ไอวอลหนึ่งลูกด้วย เพื่อนเราก็หลุดเกมด้วยนะครับหนึ่งคนนะ ช่วงนี้ยอดการดูก็ตกจัดเลยนะครับผมนะ มันก็มีบางคลิปนะว่ายอดการดูสูงอะไรอย่างนี้นะ ดาวหนึ่ง แตกสอง แบบเจ็บเลยนะตัวนั้นนะ หัวแตกมาดิ นั่นเนี่ยชุบหรือเปล่า โอ้โหนี่ไง ไม่ทัน เมื่อกี้ กดลิงก์ไม่ทันนะ แล้วเพื่อนจะไหวไหมนี่ วันนี้ก็เป็นทีมสุ่มมานะครับผมนะ เกมแรกก็ถือว่าแบบเอาแบบวอร์มมือหน่อยก่อนแล้วกันนะ ถ้าเพื่อนชนะก็ได้เล่นต่อนะนี่ ระเบิดมาครับจังหวะนี้ ระเบิดมาอีกลูกครับผม เรียบร้อยครับ ตายไปหนึ่งครับ ระเบิดย้อยไปครับผมจังหวะนี้โอ้โห เพื่อนสุ่มมาแบบไม่ค่อยตึงเลยนะ เกมแรกก็ถือว่าแบบวอร์มมือไปก่อนนะครับผมนะ2 คิวเองเกมนี้ มา แต่เธอบอกชอบผู้ชายสไตล์แบนๆ มาเกมนี้ก็จะลองแบบเชิงตึงหน่อยแล้วกันนะครับผมนะไม่ไหวแล้ว จะเป็น M500 นะ เกมนี้ผมว่าแบบมันไม่ค่อยตึงนะครับผมนะ ข้างฝั่งเขาก็น่าจะตึงอยู่นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมมัน ถึงสุ่มเจอแต่แบบทีมแบบไม่ตึงอะไรนี้นะครับผม เอ๊ะ มาดิล่วงหนึ่งอะ ขึ้นช้าครับผมวันนี้ เองมา เพลงต้องมาแล้วจังหวะนี้นี่ไง เกมนี้ก็นำไปก่อนนะครับประมาณ1-0ในตัง 2,001 นะครับผม เป็นซอง มา เดี๋ยวผมจะเล่นซองยาวให้ดูนะครับผมนะ ซองควงซองรัวผมก็เล่นได้หมดนะครับผมนะ ซองพกก็เล่นได้นะครับผมนะแต่ซองพก damage มันจะไม่ค่อยแรงนะ มันจะเอายิงไว้แบบระยะ แบบจ่อๆเนี่ยมันจะสร้าง damage ได้เยอะ โอ้ตอนนี้ยิงมาแต่ไกลเลยครับผม เพลงมาแล้วจังหวะนี้เฮ้ยยังดิ มาดิ 2-0 ครับผมเกมนี้ เป็นปืนนี้แล้วกันนะ ผมคิดว่าปืนใหม่มันตอนมันแบบว่าโนสโคป ลากหัวผมว่ามันติดหัวง่ายดีนะ แล้วก็แบบสโคปด้วยนะครับผมแต่ถามผมว่าแบบไหนลากง่ายกว่าแบบ สำหรับผมแบบเป็นสไตล์ผมนะผมคิดว่าโนสโคปลากง่ายกว่าครับ นะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อใครเข้ามาใหม่ก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมา โป้ง โอ้โหโดน แบบเจ็บเลยนะตัวนี้นะ มาดิ เฮ้ย เพลงมา อ้าว โอ้โหเพลงกำลังมาเลย โอเค เกมนี้ก็ชนะมานะครับผม4-0 ไปเลยทีเดียว ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าใครอยากให้ผมเล่นโหมดอะไรหรือทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม Goodbye.